ສະບາຍດີເພື່ອນທຸກຄົນເນາະ ມື້ນີ້ກັບມາຍິງນົກເນາະ. ໂອ້ ຕອນນີ້ນົກເຫຼືອງກັບນົກກັບນົກແຊວມາເນາະ ລໍຍິງນົກນ້ອຍນົກອັນນັ້ນເດີ້ເພື່ອນໄປນຳກັນເນາະ. ໂດນແລ້ວເນາະ ໂດນແລ້ວບໍ່ໄດ້ມາຍິງນົກ ບໍ່ໄດ້ໄປຍິງກະຮອກເນາະ. ຢູ່ແຖວນີ້ມັນບໍ່ຍອມມີກະຮອກເນາະ ເຮົາພໍໄປຍິງນົກເນາະ ໄປຍິງນົກນ້ອຍນົກອັນນັ້ນເນາະ. ໄປນຳກັນເດີ້ເພື່ອນທຸກຄົນເນາະ ໄປ. ໄປ ໂອ້ ນົກຕົວໜຶ່ງຫັ້ນ ໄປໄກໆເນາະ ຢູ່ພູນ້ອຍເນາະ ວ່າໃຜໄປນຳກັນເນາະ ໄປເບິ່ງນຳກັນເດີ້ ໄປໄດ້ໄດ້ຍິງ. ໂອ້ຍ ຖືກບໍ່ຕາຍ ປືນນີ້ບໍ່ໄດ້ເລື່ອງບໍ່ເນາະ ຖືກບໍ່ຕາຍຊັ້ນ. ນົກເຫຼືອງນະ ໂອ້ຍ ບາດໜຶ່ງບໍ່ຖືກ. ເດັກ บัดนี้เนาะ มาหมดเลยโอ้ยได้จากโตนี่ ได้นกตั้งรอนะ
ตูเดียวถ้ามาทอตุนต้อมได้จ้ะ
เอา เอาเบิ่งไหม
nó tụi lo
นี่หมอเถอะก็
tôi sẵn đã
หัวเบิ่งไหม
นี่ก็เจ้า เจ้าว่านก
cái đây
ผมมองเลยน้องเด้อ
น้าเบ้า
cái ba đã trống tới
<laughs> นก ตั้งรอนะ
นกด้านหรอ
ได้จากตัว
cái bao giờ đã
อะไร ตู
thông lo đấy cái bao giờ mà cái cho chỉ có chín này cái bao giờ của chị tôi chị不去补了。
ที่ตัวก็เนาะ ได้แต่ตัวเดียวเนาะ
รออยู่
เนี่ย
มื้อนี้ได้สองตัวนะ
นี่
Chú thì cả
เป๊ะพอเนาะกูตัวนี่พอจะพากูที่หลับตัวก่อนอ่ะ
ยิงมาที่นี่ มึงเหรอเจ้าช่วยบ่ กดข่มเราออก
เอาออกมาเลย
มันก็ได้ตัวหนึ่งเนาะ เอามาไหม
ไอ้ตัวใหญ่ๆตัวก็
ตัวก็ตัวใหญ่ดอก ตึงโกนอนเด้อจะกิน
ตา
ไอ้เด้อบัดนี้ปิ้งกินเนาะปิ้งกินน้ำเดียว
còn nó xe tiêu tiêu xe tôi nó xe trở của mình
เอาของเฮานี่ไหมสองตัว
bỏ nó
เราได้สองตัว
mình nhớ
เออนั่นแม่
ờ để tôi tôi cho đảo
ได้สองตัวเนาะ
đảo lo bao nhiêu lo với em đó
ตัวจงด้าตัวตัว ก็
จะสงได้เนาะจะลงมา
ờ
กูต้มบังออแตงโกจะจงด้าเสียโดอยู่
lục xị
นกซิดนกซิดนกซิดเนาะ
哇 xị đều nó xị lắm
ได้สองพากันปิ้นปิ้นกิน โอ้ลูกผมก่อน เอาไหม
nó muốn thế nào thì nó muốn đó nào
รอรอรอไป
thì đi xe rồi
ตัวเล็กตัวติ้งของ
tôi xe có chẳng biết con con đã biết tôi còn là ta thì bỏ lên tay
中国这嘛，要上了那经验来多啊。
cá bỏ thế à nó không đấy thì bỏ lo đấy thì cá bỏ
เป็นจงรู้ตัวเกิดอยู่
cho cơ
นี่ตัวคงเถอะมูร้อนอ่ะ
Ừ, rồi thì chúng chúng
แต่กูใช้เรานี่ตื้อหมูชัดต่อกูที่หมูเนี่ย
ก็ตุ้มหมูต่อก็ เห็นก็ดึงเจเป๋เลยก็หมูตึง
กูจะเตะละ
ลงได้ลงเนาะ
cho cóใจฮะcho có
ใส่เนาะ
ตัวด้ามาตัวโห
นกซีดเนาะอันนี้
ตัวก็จะใจตัวก็
หาชี้อย่างก็ตัวจอซะจอจะชี้อย่างก็ตา
ừ ừ
ได้
bỏ bỏ cái gì rồi tôi nào
ไปเนาะ
nó chỉ lúc mà mình nữa
ตุ้ยสุด สุดยอดเลยตอนนี้
กูลอง
เพียงกินเด้อ ฝนแห้งเนาะมื้อนี้เนาะ
tôi không đâu đúng
เพิ่นทุกคน
tôi sai gì lúc
มื้อนี้ฝนแห้ง
nó đã đây
ตอนเลยตัวนี้เจ้า
แต่ไปตัวเขาเถอะที่มุ่งอ่ะ
Chỉ một thằng họ ăn to.
ตัวมาโป้ไปมาส่ง
Chỉ một bé.
ผมมาส่ง ผมหมอที่ตัว
Mình cho sẽ chết.
กูไปเขาที่นั่งกับตัวเขาเถอะนะ
Này to.
ตัวนี้ตุ้ยก่อนเนาะ
ปูเป็น
เป็นมึงเจมตัวอย่าเชียบไปฮะแต่เป็น
ผมมาส่งผม
nó cầm tôi ní
ว่าจะชิชจ้องของ
หนังตอนโตเนาะหนังตอนโตเอาในไปตั้งดำลงยา
เออเราจะใช้ตัวตัวกินตัวเนี้ยโทรไปตาเลยนะเนี่ยเราละตัวที่นอนของเรา
ลงย้ำลงตัว
กลมยานานอยู่
เราตัวไปตัวกินตัวแล้ว
ตอนนี้นะโอ้ยได้สี่ตัวตุ้ย
Nó cho mình nhỏ vậy.
ตุ้ยแท้ตุ้ยว่านะปิ้งกินกินเด้อ
อืมเตะตัวละ
ตอนนี้เนาะ ดังไฟเนาะ กำลังชีปิ้งตัวนกกิน ตัวนกอยู่นี่เนาะ ของเจ้านี่ลบแล้วหรอวะ เอาได้ตัวหนึ่งเนาะได้จากตัว
เดียว
นกซีดนกดำเนาะ มึงดูเป็นอะไร
ดาน นกซิดอันนี้ เออนกซิด เล็กมันเล็กตัว
Ừ, chúa, gì trong đó.
มันยืดเนาะ
ตุ้ยคือตุ้ยวะเนาะ
มันยืดเนาะ
ก็ธรรมดา ค่อยก็ หากมาเทื่อทำอีนี่ได้ยิงนกซีดนี่ ไว้มาทักเทื่อไหน สองตัวนี้มัน
ทางอีก
สองตัวยิงได้ที่หนึ่งเลย
เห็นแต่นกซิดเท่านี้เนาะ
หืม ลังจีลบลบขมมัน สิพิงกิน ดังไฟก่อน
มันอยู่เฉยๆ
โอ้ฝุ่นที่นี่นะ
ได้บ่
ลงไป
ตัวนี้ข้ามไปที่ปีกนี่บ่ได้กิน เมื่อถือตีนอโต้อยู่นะที่จงโน่ ตัวมาโจยนะของ มาตัวจอยของตรงลูกเดี๋ยวมามุกของตู
บ่ได้ว่ะ ไม้นี่มีน้ำอยู่เนาะ
ตึกฝุ่นนะ
รอยิงนกมัดมือเนาะบ่ได้
โอ้สิบ่ได้กินบ่นี่นะ
รอยิงยิงนกมัดมือบ่ได้กินข้าวเช้าซ้ำได้เนาะตอนนี้สิบโมงเนาะ คันว่าบ่ได้เนี่ยเอาไปไปเอายาง อยู่รถนั้นมาไหม
แล้วไปเอาแท้ได้นี่นะ
บ่ได้บ่ได้เนาะ ค่อยไปเอามาก่อนเด้อ ลุกเลยเนาะตอนนี้เนาะ เอายางนี่
ตัวเท่ว่า
ลัดตัว ดักไปแล้วเนาะ เสี่ยวนกนี่เนาะ ไปปิ้งกิน มาเผาเนาะ เสี่ยวมาขัวกินเนาะ โอ้ย ตุ้ยตุ้ย สัตว์นี้เนาะ ได้เต เจ้า มาขัวกันเด้อ พอแล้ว เจ้าไปปิ้งกินเนาะ <coughs> โอ้ย
Chỉ sao hổ sao hổ rồi tao đó. Tiếp nó tiếp nó ơi.
เทื่อนี้มาเทื่อทำอีกนะ มือนี้เนาะ ปีนี้เนาะ ตุ้ย ขนาดเลย
สิบมาเฟ่เดียวสิบเอ็ดสิบสอง
เดี๋ยวปล่อยตัวด้วยจิตช้า
Thì
ยันชั่วโมงแรงเดี๋ยวปัวห้อ
Thì nhau kiểu sao?
อืม
Chỉ có
แต่นู้นอีกตัวด่าช้ามา
Chỉ chỉ cho nó cái cho nó.
กินกินแล้วจะไปยิงเนาะอีกเนาะจะไปลอกยิงนกอีก มันก็ตัวดำมาถึงมันรออย่าง
ไปเบิ่งเขาพานกเนาะ
มันจะเข้ามาหนา
นกเออเดี๋ยวไปปิ้งเนาะให้เจ้ากิน
ล้างดีๆก่อนนะ น้ำมันจะสะอาด
มื้อนี้จะน้องมา
หนาไม่ใช่
มาเจ็ดคนเนาะ มาแต่เช้านี่ใช่ป่ะ จะเริ่มจะมาได้กินข้าวเช้าเนาะ
มันคิดเนี่ยมันกินแค่ทำอินนะครับ
มีส่งสิแซ่บเนาะ
บ่ได้มาจากเพื่ออะไร
ทีนี้มาเท่าอีกเนาะ
มันโง่ปีนี้นะตั้งแต่สร้างนี่มาเพื่อทำอินแบบนี้นะ
อืม แต่ที่จริงนี่มันคือน้องมันยังคาเวียกอยู่บ้านหลายเนาะยังเก็บข้าวเก็บอันน่ะ
ใจเพราะที่มันว่ามี มาหลายหลายมานี่บักหลายๆเพื่อติดใจเพราะ
เก็บเกี่ยวให้มันยัง บ่ทัน แล้วเทื่อเนาะ แล้วจึงบ่ได้มา ในมื้อนี้เป็นมื้อทำอีกที่จะน้องมาเนาะยิงนกนกซีกเนาะ
มัน มัน
ลุงยิงได้เจ็ดตัว จะไปปิ้งเด้อจะน้องกินข้าวเช้ากันเนาะแล้ว อินพา พี่น้องไปเข้าป่าเนาะไปล่อยิงนกซีกเล่นล่อยิงกระล่อเนาะ
ก็เอง ก็จะสั่ง
น้ำไหลเป็นห้วยนี่เนาะ
ได้
ห้า
ฮ่าฮ่า
หายเสียงนอกเลย
ป่าเลยเด้อป่าเลยเด้อ เครื่องในมันบ่เอาออกเลยเด้อ กินมากเลยนี่
จับบูเลย
นกฟีดนี่ยามนี้จึงมีเนาะ
ดูสิหลัง
ตัวก็ไผ่ก่อน ก็ดอกเบี้ย เสียกิน ค่อยจับนะ ขาไม่ครับ แต่นี้ได้เลยเนาะ ได้แล้ว สุดยอดเลยแบบนี้
nó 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 chả cái này.
โอ้สิคักอยู่ปีนี้นะ
โอ้ตัวตัวตัว
เราชิพอเชียว
โอเคอ่าคุณจะเป็นกัน
ทาเกลือก่อนเนาะ ทาเกลือก่อนโอ้ย สุดยอดเลยแบบนี้ ลองเด้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดตัว
อกินกินนำกันเนาะ
พลอตตัวแล้วก็อีกใจแล้วมี
อุ้ย เด้อกำลังใส่เกลือเนาะ
ขึ้นนอน
เนาะ
cho lên là nó thì mình chưa có đây gì đó
รับรับ เกลือดิ มาอีกดู
ได้แล้ว นี่ ใส่เกลือแล้ว
โอ้ยใส่กระตุกด้วย โอ้ยแบบนี้ โอ้ย
นี่là số nó chỉ còn đại họ nó
ได้โทรขอเนี่ยมันแต่หัง
ได้เด้อ จีนุ่งนอนได้ไรได้เด้อ สิคักเนาะ ตีน
Gần thì sút đấy.
กินตีนก่อน <laughs> โอ้
นกสิบมันต่อยแท้ต่อยแบบว่าพี่น้อง ปีนี้มีเท่านึงเนอะนกสิบปีนี้
ก็เดี๋ยวนะ
สุกเด้อพี่น้องเด้อมาเฮากินข้าวด้วยกันเด้อ
เด้อมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อทุกคนเนาะได้แล้วได้แล้ว
กินข้าวเช้าเนาะ
เอาเด้อเอาเด้อ
แต่ว่ากินข้าวสวยแล้ว
สุดยอดเลยตอนนี้
มามาพี่น้องเอ้ย
แซ่บหลายเนาะ
กินนกสิบเนอะ
เฮาเจ็ดคนหรือเจ็ดตัว
ตอนเช้านี่
พวกละตัวเนาะ เลือกเอาเลย
แซ่บแซ่บ
เออ แซ่บๆเนาะ
พวกละตัวพวกละตัว มาเด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำเดียวนะ กินนกซี
ว่าเขาหรือใจอย่างเนี้ย
นกสีดำและนกสีเหลือง
นั่นนั่นสงก็ มาเรือที่
มาเด้อมาเด้อ
โอ้เรือที่หิว
วันนี้พี่น้องเขามาเจ็ดคนนะ เขา ยิงได้เจ็ดตัว แปดตัวเนาะแล้วตัวนึงยังไม่ได้
เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อ
เอามากิน
มาแล้วมาแล้วยอดเลย
จ่องไว้มื้อแลงกันนะ
นี่
โอ้แซ่บหลาย นี่
ครับ มามากินน้ำกัน กินแล้วเนาะเราจะพากันไป รอยิงนกอีเด้อเพื่อนทุกคนเนาะ
ยิงนกเรายิงกระเลาะเนาะ จำเจียวมันเจียวมาเผ็ดสดสด
ได้แล้ว